รายงานล่าสุดของสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยาระบุว่าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในพะเยามากที่สุดมาจากประเทศเมียนมาค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมืองคุณปองกาญจน์ ศักดิ์สูง นิสิตสาขาการสื่อสารสื่อใหม่มหาวิทยาลัยพะเยา เดินทางเข้าไปในแคมป์แรงงานชาวเมียนมา ซึ่งอยู่บริเวณมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกเขา แล้วก็ได้พบว่าในแคมป์มีโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็มีครูเพียงแค่คนเดียวที่คอยสอนเด็กๆค่ะ
โรงเรียนของครูกูตัสตั้งอยู่ในแคมป์แรงงานภายในมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อรองรับชุมชนชาวเมียนมา ขนาดเทียบเท่ากับหมู่บ้านเล็กๆเลยทีเดียว ในอาณาบริเวณนี้มีบ้านเรือนตั้งอยู่ประมาณ สามร้อย ครอบครัว ที่มีผู้คนอาศัยอยู่กว่า ห้าร้อย คน โรงเรียนนี้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กชาวเมียนมา เปิดสอนมาแล้วเกือบหนึ่งปี กูตัสเป็นครูเพียงคนเดียว เขาจึงต้องสอนทั้งหมด ห้า เกรด จากทั้งหมด สิบ เกรด ตามระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานของเมียนมา หรือถ้าเทียบกับไทยแล้ว คือตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเอง สำหรับวิชาที่สอนที่นี่ ครูกูตัสบอกว่าเปิดสอนวิชาตามระบบการศึกษาเกือบทุกวิชา แต่ด้วยข้อจำกัดของจำนวนครู จึงทำให้ที่นี่ไม่สามารถสอนอีกหลายวิชาเช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และวิชาปรัชญา
အားလုံးအချိန်နဲ့သင်ပေးတာပေါ့။တခါတခါကျတော့ကျွန်တော်တယောက်တည်းမောတယ်လေ။မောတော့အချိန်နဲ့ပဲခေါ်လိုက်တယ်။အချိန်နဲ့ခေါ်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်သင်နိုင်သလောက်ပေါ့။အဲ့ဒါကျတော့ဘယ်လိုပြောမလဲသူတို့တွေမလာတာတော့သူတို့မိဘတွေရဲ့အပိုင်းပါတာပေါ့။
ก่อนที่กูตัสจะมาเป็นครูสอนที่นี่ เขาเคยทำงานรับเหมาก่อสร้างเหมือนแรงงานคนอื่นๆ มากว่า เจ็ด ปี แต่เมื่อมีโรงเรียน เขาจึงได้รับการคัดเลือกจากคนในชุมชน เพราะว่าเขาสำเร็จการศึกษาสาขาปรัชญาจากเมืองบันดาเล รายได้ของกูตัสมาจากมูลนิธิและการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆของคนในชุมชน
ဒီမှာမြန်မာတန်ရုံးကနေပြီးတော့လူတယောက်လာတယ်။ဒီမှာလူတွေအများကြီးပေါ့။သူတို့လက်ရှိတော့ဒီတန်ရုံးကလည်းပေးတယ်၊အမေရိကန်လည်းပေးတယ်၊နော်ဝေကလည်းပေးတယ်။
เอเต็ง สาวน้อยชาวเมียนมาวัย สิบหก ปี หนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ เธอเข้ามาอยู่ในแคมป์แรงงานนี้พร้อมกับแม่เมื่อ แปด ปีที่แล้ว ด้วยความที่เธอเติบโตมาแนวชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก เธอจึงได้เปรียบกว่าเด็กคนอื่นๆ คือสามารถพูดและฟังภาษาไทยได้ แต่การเรียนภาษาของตนเองควบคู่กับภาษาอังกฤษก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเธอเช่นกัน
แต่ก่อนหนูไม่รู้อะไรเลยได้แต่ภาษาไทยอย่างเดียว พอมาหนูเรียนที่นี่มาแล้วก็หนูก็ได้ภาษาพม่าอยู่ แล้วก็เขียนได้ด้วยอังกฤษก็ที่เขาเขียนมาหน่อยก็หนูก็รู้ขึ้น
เมื่อถึงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน เด็กๆที่นี่จะรีบวิ่งกรูพากันกลับบ้าน ครูก็เช่นเดียวกัน พวกเขาต้องรีบกลับบ้าน เพื่อไปจัดเตรียมอาหารและรับประทานอาหารกลางวัน ก่อนจะรีบกลับมาอีกครั้งตอนบ่ายโมงตรง หลังเลิกงาน ห้องเรียนหรือที่ทำงานของเขาก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นวัด ของคนในชุมชนแห่งนี้สำหรับครูกูตัส หลังเลิกเรียน เวลาของเขาจะหมดไปกับการพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือผู้ปกครองภายในแคมป์ ก่อนจะสิ้นวันด้วยการเตรียมการสอนและพักผ่อน เพื่อรอวันใหม่ในการสร้างคนของเขา ไม่ให้หลงลืมภาษา วัฒนธรรมของประเทศตัวเอง
ครูกูตัสบอกว่าหากนักเรียนมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านนะคะ เขาสามารถนำหนังสือรับรองที่โรงเรียนออกให้ไปยื่นเพื่อสมัครศึกษาต่อในประเทศเมียนมาได้ค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ